CMG Podcast สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ CMG Podcast กับผมดร.พันธการธานนท์นะครับเรายังอยู่กับเรื่องราวของสามก๊กผ่านหนังสือเรื่องสามก๊ก Romance of the Three Kingdoms ฉบับย่อเรียบเรียงโดยสาระบุญคงครับเดินทางมาถึง EP ที่ 65 มาติดตามกันต่อนะครับว่าใน EP นี้จะเกิดเรื่องวุ่นวายอะไรกับโจโฉบ้างติดตามได้ใน CMG Podcast วันนี้ครับ ตอน โจโฉเมืองฮันต๋ง ฝ่ายซุนกวนครั้นแจ้งกิตติศัพท์ว่าเล่าปี่ได้เมืองเสฉวนแล้วจึงกล่าวกับที่ปรึกษาทั้งปวงว่าเราจะให้ไปทวงเมืองเกงจิ๋วคืนจากเล่าปี่แม้เล่าปี่ขัดขวางเราก็จะยกทัพไปตีเอาเมืองให้จงได้ท่านทั้งปวงเห็นประการใด เตียวเจียวจึงว่าการศึกเมืองเราเพิ่งสงบทหารก็ยังอิดโรยอยู่ซึ่งจะยกกองทัพไปตีเมืองเกงจิ๋วนั้นขอให้งดไว้ก่อนข้าพเจ้าจะคิดอ่านให้เล่าปี่ยกเมืองเกงจิ๋วให้ท่านโดยดีซุนกวนจึงถามว่า ท่านจะคิดประการใด เตียวเจียวจึงว่าเล่าปี่คิดทำการต่างๆได้ก็เพราะขงเบ้งช่วยเหลือขอให้ท่านทำอุบายเอาครอบครัวจูกัดกินใส่คุกไว้แล้วให้จูกัดกินไปว่าแก่ขงเบ้งให้เร่งคืนเมืองเกงจิ๋วให้ท่านเห็นขงเบ้งจะขัดพี่ชายไม่ได้ก็จะว่าให้เล่าปี่คืนเมืองเกงจิ๋วให้ท่านโดยง่าย ซุนกวนเห็นชอบด้วย จึงให้หาจูกัดกินมาบอกเนื้อความดังกล่าวตามคำเตียวเจียวแล้วแต่งหนังสือให้จูกัดกิน จูกัดกินก็รับเอาหนังสือแล้วก็ลาซุนกวนไปเมืองเสฉวน เมื่อเล่าปี่แจ้งว่าจูกัดกินมาพบจึงถามคงเบ้งว่าพี่ท่านจะมาหาเรานี้ด้วยเหตุอันใดคงเบ้งจึงว่า ซุนกวนให้พี่ชายข้าพเจ้ามาทวงเมืองเกงจิ๋วเล่าปี่จึงถามว่าเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วท่านจะให้ตอบประการใด คงเบ้งจึงค่อยกระซิบบอกเล่าปี่ให้โต้ตอบพี่ชายแล้วคงเบ้งก็ลาออกไป คำนับรับจูกัดกินเข้ามาที่ตึกรับแขก จูกัดกินก็แกล้งร้องไห้แล้วว่า ซุนกวนจับบุตรภรรยาไปจำไว้เพราะต้องการให้เล่าปี่คืนเมืองเกงจิ๋วคงเบ้งจึงว่าข้าพเจ้าจะว่ากล่าวให้เล่าปี่คืนเมืองเกงจิ๋วให้ซุนกวน จูกัดกินได้ฟังก็มีความยินดี คงเบ้งจึงพาจูกัดกินเข้าไปคำนับเล่าปี่ แล้วจูกัดกิน ก็เอาหนังสือของซุนกวนยื่นให้เล่าปี่ เล่าปี่รับเอาหนังสือมาอ่านดูเป็นใจความว่าซุนกวนขอให้เล่าปี่คืนเมืองเกงจิ๋วเล่าปี่แจ้งในหนังสือแล้วก็ทำเป็นโกรธจึงกล่าวกับจูกัดกินตามคำคงเบ้งกระซิบบอกไว้ว่าเดิมซุนกวนยกน้องสาวให้เป็นภรรยาเราแล้วบังอาจทำกลมาล่อลวงพาภรรยาเรากลับไปเมืองกังตังบัดนี้ยังซ้ำมาขอเมืองเกงจิ๋วคืนอีกเราเห็นแก่หน้าของท่านจะคืนแต่เมืองเตียงสาเลงเหลงฮุยเอียงอันเป็นเมืองบริวารของเมืองเกงจิ๋วให้ซุนกวน เล่าปี่ว่าดังนั้นก็แต่งหนังสือมอบเมืองทั้งสามเมืองนี้ให้กับจูกัดกินแล้วว่าท่านจงนำหนังสือนี้ไปมอบให้กับกวนอูเพื่อขอเมืองทั้งสามคืนเถิดแต่กวนอูนั้นเจ้าโทสะนักท่านจงนบนอบว่ากล่าวแต่โดยดี จูกัดกินรับคำแลหนังสือแล้วก็เดินทางไปเมืองเกงจิ๋ว จึงให้ทหารพาไปคำนับกวนอูบอกเนื้อความทั้งปวงแล้วเอาหนังสือของเล่าปี่ส่งให้ กวนอูแจ้งในหนังสือแล้วจึงว่าเล่าปี่พี่เราจะให้คืนเมืองสามตำบลให้ซุนกวนนั้นไม่สมควร เรามิให้ ท่านจงกลับไปบอกกับซุนกวนเถิด จูกัดกินได้ฟังกวนอูว่าดังนั้นก็อ้อนวอนว่าท่านจงเอ็นดูข้าพเจ้าเถิดถ้าไม่ได้เมืองคืนซุนกวนจะต้องฆ่าบุตรกับภรรยาของข้าพเจ้าอย่างแน่นอน กวนอูจึงว่า ซึ่งซุนกวนทำทั้งนี้เป็นกลอุบายหวังจะลวงเอาเมืองเกงจิ๋วให้ได้ จูกัดกินจึงว่าท่านเจรจาดังนี้เหมือนคนหาความคิดไม่ได้ กวนอูได้ฟังดังนั้นก็โกรธชักกระบี่ออกแล้วว่าถ้าเราไม่คิดถึงคงเบ้งก็จะตัดศีรษะเสียแต่นี้ไป ท่านอย่าว่าหยาบช้าแก่เราดังนี้อีกจูกัดกินได้ความอัปยศเช่นนี้ก็กลับไปเมืองเสฉวน ในตอนนั้นคงเบ้งคุมทหารออกไปตรวจด่านจูกัดกินจึงเข้าไปหาเล่าปี่แล้วร้องไห้ บอกเนื้อความตามซึ่งกวนอูจะฆ่าเสียนั้นให้เล่าปี่ฟังทุกประการ เล่าปี่จึงตอบว่าท่านจงกลับไปบอกซุนกวนว่าเราตีเมืองฮันตงได้เมื่อใดเราจะให้กวนอูมาอยู่เมืองฮันตง แล้วเราจะคืนเมืองเกงจิ๋วให้กับซุนกวน จูกัดกินก็จำใจกลับไปเมืองกังตังแล้วเล่าเนื้อความทั้งหมดให้ซุนกวนฟัง ซุนกวนได้ฟังดังนั้นก็โกรธจึงว่าเล่าปี่ได้ออกปากคืนเมืองสามตำบลให้แล้ว เราจะแต่งทหารซึ่งมีฝีมือไปรักษาเมืองทั้งสามตำบลไว้ จะดูท่วงทีกวนอูจะทำประการใด แล้วซุนกวนก็สั่งให้ปล่อยบุตรภรรยาของจูกัดกินจากเรือนจำ แล้วส่งทหารพร้อมด้วยกองทัพไปยังเมืองทั้งสามตำบลนี้ แต่ทหารเหล่านี้ก็กลับมาแจ้งกับซุนกวนว่า กวนอูคุมทหารออกมาไล่พวกข้าพเจ้ามิให้เข้าเมือง ซุนกวนได้ทราบเช่นนั้นก็โกรธจึงเรียกโลซกเข้ามาแล้วว่าเล่าปี่ยืมเมืองเกงจิ๋วไว้นั้นว่าได้เมืองเสฉวนแล้วจะคืนเมืองเกงจิ๋วให้ตัวท่านก็เป็นนายประกันจะทำเช่นใด โลซกจึงว่า ข้าพเจ้าคิดอุบายไว้ข้อหนึ่งข้าพเจ้าจะเชิญกวนอูมากินโต๊ะแล้วกล่าวว่าเอาเมืองเกงจิ๋วถ้ากวนอูขัดขวางอยู่ก็ให้ทหารจับข้าเสียแม้แต่กวนอูไม่มาท่านจงยกทหารไปตีเอาเมืองเกงจิ๋วให้ได้ ซุนกวนเห็นชอบด้วยจึงให้จัดแจงการทั้งปวงตามคำโลซก ฝ่ายกวนอูเมื่อได้ทราบถึงคำเชิญของโลซก ก็รับคำเชิญ และลงเรือไปที่ค่ายของโลซกกับทหารที่มีฝีมือ8คน ฝ่ายโลซกเห็นกวนอูแต่งตัวสง่าก็คิดหวาดกลัวว่าจะทำการไม่สำเร็จ ครั้นกวนอูเข้ามาถึงในค่ายถ้อยทีถ้อยคำนับกันแล้ว โลซกก็ชวนกวนอูกินโต๊ะ ขณะเมื่อเสพสุรานั้นโลซกครั่นครามมิได้เงยหน้ามองกวนอูให้แต่คนใช้รินสุราให้กิน กวนอูเสพสุราพลางมิได้คิดย่อท้อพูดจาถึงการรบพุ่งและหัวเราะเล่นโลซกคอยชำเลืองดูเห็นกวนอูจะใกล้เมาจึงว่าบัดนี้เล่าปี่ได้เมืองเสฉวนแล้วจึงมีหนังสือมาให้ท่านคืนเมืองสามตำบลให้นายเราก่อนซึ่งท่านขัดขวางอยู่เช่นนี้เห็นไม่สมควร กวนอูจึงตอบว่า ครั้งเมื่อโจโฉยกมาตีเมืองกังตังเล่าปี่ก็ได้ต่อสู้เสียเสบียงเลี้ยงทหารเป็นอันมากแค่เมืองเกงจิ๋วเพียงเท่านี้มิสมควรเป็นบำเหน็จให้เล่าปี่เชียวหรือ แล้วกวนอูแกล้งทำเป็นเมาแกว่งง้าวอยู่มือหนึ่ง ส่วนอีกมือหนึ่งยึดเอามือโลซกไว้แล้วว่าท่านเชิญเรามากินโต๊ะนี้ก็ขอบใจแล้วแต่เหตุใดจึงเอาการเมืองเกงจิ๋วมาว่าด้วยเล่าบัดนี้เราก็เมาสุราอยู่แม้ไม่คิดถึงว่าได้รักกันมาแต่ก่อนก็จะขัดเคืองกันเสีย เราจึงระงับโทสะไว้ เราจะลาท่านไปก่อนต่อวันอื่นเราจะเชิญท่านไปกินโต๊ะที่เมืองเกงจิ๋วบ้าง แล้วจึงจูงมือโลซกออกมานอกค่าย ฝ่ายกำเหลงลิบองซึ่งคุมทหารซุ่มอยู่นั้นเมื่อเห็นกวนอูถือง้าวจูงมือโลซกออกมาก็ไม่กล้าจะเข้าทำอันตรายกวนอูตามที่ได้วางแผนเอาไว้ กวนอูจึงลงเรือกลับไปเมืองเกงจิ๋วได้โดยสะดวก ฝ่ายโลซกก็กลับมาค่ายแล้วแต่งหนังสือบอกไปถึงซุนกวนว่า ซึ่งจะทำร้ายกวนอูนั้นก็ไม่สมความคิด ขอให้จัดแจงทหารไปตีเมืองเกงจิ๋วเถิด แล้วโลซกก็ตั้งทัพอยู่ที่ปากน้ำแห่งนี้ ซุนกวนแจ้งในหนังสือของโลซกแล้วก็โกรธจึงเกณฑ์ทหารสิ้นทั้งเมืองกังตังจะยกไปตีเมืองเกงจิ๋วพอมาใช้มาแจ้งข้อราชการว่าโจโฉกำลังจะยกทัพมาตีเมืองกังตัง ซุนกวนจึงยกเลิกการเคลื่อนทัพไปตีเมืองเกงจิ๋วแล้วแต่งหนังสือบอกให้โลซกตั้งมั่นอยู่เช่นนั้นก่อน จากนั้นซุนกวนก็ให้ทหารไปตั้งขัดทัพอยู่ที่ตำบลยี่สู ส่วนตัวเองนั้นไปตั้งมั่นรับทัพของโจโฉอยู่ที่ตำบลหับป๋า ฝ่ายโจโฉตระเตรียมทหารพร้อมแล้วจะยกไปตีเมืองกังตังพอดีโปฮั่นมีหนังสือทัดทานเอาไว้โจโฉจึงให้งดกองทัพเอาไว้แล้วคิดอ่านแสวงหาผู้มีสติปัญญาและฝีมือรบพุ่งมาทำนุบำรุงเลี้ยงไว้ ครั้นอยู่มาวันหนึ่ง โจโฉถือกระบี่เข้าไปถึงที่ข้างในแล้วกล่าววาจาหยาบช้ากับพระเจ้าเฮียนเต้เป็นอย่างมาก เมื่อโจโฉกลับออกไปแล้ว นางฮกเฮาจึงกราบทูลว่าฮกอ้วนบิดาข้าพเจ้าเห็นโจโฉทำการหยาบช้าก็มีใจเจ็บแค้นอยู่คิดอยู่ว่าจะฆ่าโจโฉเสียข้าพเจ้าจะให้หนังสือไปถึงบิดาข้าพเจ้าให้เร่งคิดอ่านกำจัดโจโฉเสียให้ได้ ข้าพเจ้าเห็นบอกซุนขันทีนั้นมีใจสัตย์ซื่อพอจะไว้ใจได้ จะให้ถือหนังสือไปให้บิดาข้าพเจ้า เมื่อพระเจ้าเฮียนเต้เห็นชอบด้วยนางฮกเฮาก็เขียนหนังสือตามเรื่องราวที่มีบอกซุนรับหนังสือมาซ่อนไว้ในมวยผมแล้วถวายบังคมลาจากนั้นก็ตรงไปบ้านฮกอ้วนเพื่อส่งหนังสือให้ แล้วบอกเนื้อความทุกประการ ฮกอ้วนรับหนังสือมาอ่านดู แล้วกล่าวกับบอกซุนว่า เราจะให้หนังสือลับไปถึงเล่าปี่กับซุนกวนให้ยกกองทัพมาทำการข้างนอกโจโฉก็จะยกออกไปต้านทานแล้วเราจะทำการอยู่ภายในเมืองจึงจะสำเร็จฮกอ้วนจึงแต่งหนังสือสองฉบับ ซึ่งจะส่งไปให้เล่าปี่และซุนกวน แล้วเขียนหนังสือบอกเรื่องราวฝากไปถึงนางฮกเฮาให้ทูลพระเจ้าเฮียนเต้ฉบับหนึ่ง จากนั้นก็เข้าผนึกส่งให้ บอกซุนรับหนังสือมาซ่อนไว้ในมวยผมแล้วลาจะเข้าไปในวัง ขณะนั้นหญิงซึ่งโจโฉแต่งให้เข้าไปไว้คอยฟังเหตุอยู่ในวังเกิดรู้ความขึ้นก็บอกความแก่โจโฉ โจโฉแจ้งดังนั้นก็พาทหารรีบไปคอยสกัดบอกซุนอยู่ที่ประตูวัง ครั้นเห็นบอกซุนเดินมาโจโฉจึงให้ทหารค้นตัวก็ได้หนังสือในมวยผมของบอกซุนโจโฉจึงให้ทหารคุมตัวเอาไว้ แล้วเอาหนังสือฉีกผนึกออกอ่านดูเป็นใจความว่า ข้าพเจ้าฮกอ้วนซึ่งคิดจะกำจัดโจโฉเสียนั้นจำจะให้หนังสือไปเกลี้ยกล่อมเล่าปี่กับซุนกวนให้ยกกองทัพมาก่อน จึงจะได้ทำการตลอด ครั้นโจโฉแจ้งในหนังสือดังนั้นก็โกรธจึงให้คุมทหาร 3,000 ไปจับฮกอ้วนกับครอบครัวพรรคพวกจำไว้ และทหารได้หนังสือนางฮกเฮามาให้โจโฉ แล้วบอกว่า หนังสือนี้ได้มาจากในตึกของฮกอ้วนโจโฉรับมาอ่านดูรู้แจ้งแล้วก็โกรธจึงให้ทหารไปจับแต่บรรดาญาติพี่น้องนางฮกเฮามาจำไว้ ครั้นรุ่งเช้าโจโฉจึงให้เอ็กลีคุมทหาร300ถืออาวุธครบมือเข้าไปจับตัวนางฮกเฮาในวัง ขณะนั้นนางฮกเฮาเห็นทหารโจโฉบุกอุกอาจเข้ามาในวังจึงคิดว่าเนื้อความที่จะทำร้ายโจโฉ นั้นแพร่งพรายไปแล้ว นางฮกเฮาก็กลัวจึงเข้าไปซ่อนอยู่ในตำหนักแห่งหนึ่งแล้วสั่งให้ใส่กุญแจข้างนอกไว้หวังจะมิให้ผู้ใดเข้ามาทำอันตรายได้แต่ฮัวหิมก็พาทหารพังประตูเข้าไปจับนางฮกเฮาได้สำเร็จแล้วนำตัวไปให้กับโจโฉ โจโฉก็ให้ทหารเอาตะบองตีนางฮกเฮาจนถึงแก่ความตาย พระเจ้าเฮียนเต้เห็นดังนั้นก็ตกพระทัยและทรงกันแสงจนสลบไป ทหารของโจโฉ ก็ให้ขันทีทั้งปวงเข้าแก้ไข แล้วเชิญเสด็จเข้าไปข้างใน เมื่อนางฮกเฮาต้องถูกลงโทษตายเช่นนี้แล้ว โจโฉจึงจัดแต่งบุตรหญิงเข้าไปถวายพระเจ้าเฮียนเต้ แล้วตั้งบุตรนั้นให้เป็นที่มเหสี ขุนนางทั้งปวงในพระเจ้าเฮียนเต้กลัวโจโฉอยู่แล้ว โจโฉก็ยิ่งมีใจกำเริบทำการหยาบช้าต่างๆ เรื่องราวกำลังสนุกเลยใช่ไหมครับแต่ยังไม่จบนะครับใน EP หน้ามาร่วมลุ้นกันต่อว่าหลังจากที่โจโฉจัดแต่งบุตรหญิงเข้าไปถวายพระเจ้าเฮียนเต้แล้ว เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อติดตามได้ใน CMG Podcast EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ